หมาคอลเซ็นเตอร์กับลูกค้าหมาเห่า
ฮัลโหล สวัสดีครับคุณลูกค้า คุณโทรมาถูกที่แล้วครับ แต่ผิดเวลานะฮะ พนักงานยังไม่ทันได้กินข้าวเที่ยงเลยครับ
อย่าบ่นน้อง ลูกค้าเราคือพระเจ้า แม้เขาจะเห่าก็ตาม
เฮ้ย อินเทอร์เน็ตฉันหลุดตอนดูหมาเทวดา พวกนายจะรับผิดชอบยังไง
ทุกครั้งที่หลุด พี่แกหลุดแรงกว่าสัญญาณอีก
ระบบล่มแล้ว ใครก็ได้รีบปิด Wi-Fi ก่อนที่โลกจะพัง
ขอโทษครับลูกค้า ผมกดเราเตอร์ไว้แน่นมาก แต่มันไม่ตอบกลับผมเลย
เราต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ ใช้คำว่าขอบคุณที่รอสายให้บ่อยขึ้น
ครับ หัวหน้า เดี๋ยวผมจะขอบคุณจนลิ้นพันกันเลยครับ
เฮ้อวันจันทร์ วันแห่งการเห่า และผมคือหมาผู้ฟังมันทั้งหมด
รับสายด้วย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า สายแล้ว
ดีนะ ที่ฉันเป็นแมว ไม่ต้องทำงานแบบพวกนาย
จบแล้วครับ
มากินคุกกี้กันดีกว่า <laughs> ว้า